ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็คนชนบทพรานปลาPL พามาออกหมายยิงปลา หมายต้นขี้เหล็กครับหมายเดิม จากเมื่อวานไม่ได้ยิงสักตัว มีแต่ปลานิลน้อยครับวันนี้ก็เจอแล้วครับฝูงปลานิลเสือฝูงใหญ่กว่าเดิมครับ อยู่ตรง ไอ้ ต้นมะขามเทศบังอยู่นี่ ฝูงนี้เป็นร้อยกว่าตัวครับนะ ก็มีตัวใหญ่ประมาณไซส์สัก4 นิ้วนะที่บังที่มันเป็น ไอ้ จ่าฝูงหัวหน้าฝูงมัน ลอยนำอยู่นะ แต่ก็ไกลครับ ถ้าอยู่ระยะแบบนี้ก็คงจะพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่แต่นี่มันอยู่นอกนู่นเลย ตัวเล็กอีกต่างหาก แต่ตัวใหญ่ยังไม่เห็นครับ วันนี้ก็ออกหมายมา 5:30ครับ เกือบเที่ยงแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าทำปลายศูนย์ปลายศูนย์ครับ ผมเอาไม้ที่รองออกแล้วก็ตัด เหล็ก ด้านล่างมันออกด้านใต้มันออก แล้วก็แต่งไกนิดหน่อยเพราะว่า ไกมันดันเข้ายากครับไกมันสูงเกินผมเลยเจียออกนิดนึง ตัวนี้ก็ดีแล้วครับ มาตามลุ้นดูนะครับ วันนี้ได้ยิงสักตัวไหม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เรามาตามลุ้นดูครับ ว่าผมจะได้ปลาสักตัวไหมวันนี้จะได้ยิงสักทีไหม ฝากไว้ด้วยครับ คนชนบทพรานปลาPL ไปตามลุ้นครับ มันมีแต่ปลาเล็กครับนี่ ตัวไม่ใหญ่ ถ้าแฝงมากับปลาเล็กแบบนั้น ถ้ามันมีตัวใหญ่แฝงมาก็ยังจะพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่ นี่อีกฝูงหนึ่ง มาหลายร้อยเลยคราวนี้นี่ฝูงหนึ่ง แล้วนี่ก็ฝูงใหญ่นี่ฝูงหนึ่ง ดูก่อนครับว่าฝูงไหนจะมีตัวใหญ่ ตามติดมา มีปะปนมา ผ่านปลามาแล้ว พี่เคยมาเลยนี่เลย พี่เคยมาด้วย อ๋อแวะเข้าตรงที่เขาสูบน้ำ ตามมันดูครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่เลยวันนี้ โอ้โห เล่นอยู่ข้างนอกนั่น ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ไม่ยอมเข้าใกล้เรา ยิงก็คงไม่โดน นู่นครับเป็นร้อยเป็นพันเลยโอ้ปลานิลวันนี้ลอยดีแต่ตัวเล็ก ต้องได้ยิงมั่งแล้วนะตัวใหญ่ โอ้โธ่ พอมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วลอยหนี โอ้เกือบโดน เกือบโดน เฉียดหลังไปนิดเดียวมัน ตัวใหญ่อยู่ เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วไกลจัง ครับคุณผู้ชมวิธีมัดเชือกของผมนะครับ ก็จะจับ นี่ครับตัวนี้ลงมา จับสองส้นนี่ติดกันไว้นะ ติดกันไว้แล้วก็ ผูกมัดเลยครับ มัดเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ครับ ผูกแบบนี้ไปเลย แล้วก็ เวลาใส่ก็ สองนิ้วสอดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับเวลาใส่เชือกของผม โอ้ แต่ออกเป็นฝูง ไกลชิบหาย ผมกำลังไล่พี่เขยผมข้ามไปฝั่งนู้นอยู่ เพราะว่าปลามันลอยอยู่ฝั่งนู้น ใกล้ๆจะฝั่งนู้น ถ้าฝั่งนู้นจะใกล้กว่า นะครับไปแล้ว โอ้ย ไกลเกิน ตัวเบลเลอร์เลยเป็นโลเลย นี่ แล้วก็นี่อีกหนึ่ง <laughs> จะเน่าละตัวน้อย ได้ก่อนเพื่อนเลย
Wow.